ทุกคนวันนี้เราอยู่กับ New Yamaha T-Max TechMax 2025 และเรากำลังจะลงไปทำการทดสอบกันครับ วันนี้ต้องบอกว่าเส้นทางเนี่ยบนเขาใหญ่ต้องสนุกมากแน่ๆกับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูครับว่ามันจะขี่มันแค่ไหนครับ นี่ครับเรากำลังจะขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลองระบบ BC ครับ Brake Control System ที่ว่าเป็นระบบ ช่วยบริหารการจัดการแรงเบรกครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ระบบเบรกนี้ในโค้งมันจะฉลาดขนาดไหน ไปดูกันครับ
New Yamaha T-Max TechMax 2025 รุ่นใหม่ ราคาเดิม มาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง ราคาตัว TechMax อยู่ที่ 569,000 บาท มี 2 สีให้เลือกนะครับ Dark Magma แล้วก็ Ceramic Grey ด้านหน้าดีไซน์ใหม่ทั้งหมดไฟหน้าและไฟหรี่แบบ T-shape ล้ำสมัย ดุดัน เติมเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ T-Max ได้ชัดเจนมากกว่าเดิม ชิวหน้าไฟฟ้าปรับสูงต่ำได้ 110 มิล จอสี TFT 7 นิ้ว แสดงค่าต่างๆ ครบถ้วนชัดเจน โดยใช้ดีไซน์แบบ Flat Look รับแรงบันดาลใจมาจาก Graphical User Interface ของสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆ ให้ใช้งานได้ง่ายและถนัดกว่าเดิม ส่วนหน้าจอแบบ Sporty Style และ Intelligent Style ก็ยังมีให้เลือกใช้งานเหมือนเดิม พร้อมระบบนำทาง Garmin Street Cross ทั้งยังอัปเดตระบบ CCU เวอร์ชัน2.30 ช่วยให้การเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y-Connect เสถียรมากยิ่งขึ้น เติมความสบายด้วยระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ช่วยให้ทุกการเดินทางไกลเนี่ยเป็นเรื่องง่าย เบาะออกแบบพิเศษ วัสดุใหม่นั่งสะดวกสบายไม่ลื่น ช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ พร้อมระบบ Heat Seat ช่วงล่างสุดซิ่ง โช้คหน้า upside down แกน 43 มิล ระยะยุบ 120 มิล โช้คหลังเดี่ยวระยะยุบ 117 มิล เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นด้วยระบบ Brake Control System ช่วยควบคุมเสถียรภาพการทำงานของระบบเบรกทั้งหมดของตัวรถ ทั้งการกระจายแรงเบรก การเสริมแรงเบรก ควบคุมการทรงตัว การยึดเกาะถนน ช่วยลดโอกาสการเกิดล้อล็อก และเสียการทรงตัวขณะใช้งานเบรกในสถานการณ์ต่างๆ มีระบบ Emergency Brake Light ไฟเบรกฉุกเฉิน จะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อเราเบรกกระทันหัน ล้อแม็กแบบใหม่ ดีไซน์พรีเมียม เบา แข็งแรง ทนทาน ขอบ 15 นิ้ว ผลิตแบบ spin forged พร้อม machine ขอบล้อให้ดูหรูหรามากขึ้น ระบบวัดแรงดันลมยางอัตโนมัติ ดิสเบรกหน้าคู่ขนาด 267 มิล ทำงานควบคู่กับคาลิปเปอร์เบรก radial mount 4 pot ด้านหลังดิสเบรกเดี่ยวขนาด 282 มิล พร้อมคาลิปเปอร์ 1 pot เครื่องยนต์มาตรฐาน Euro 5 Plus และอัปเดตระบบ ECU ใหม่ ยังคงใช้บล็อกเครื่องยนต์ตัวเดิม Crossplane 2 562 cc 2 สูบเรียง ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 47 HP กับแรงบิด 55 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยสายพานแบบ CVT ปรับแต่งคลัตช์ให้มีแรงยึดมากขึ้น ช่วยให้การออกตัวไวและกระชากกว่าเดิม ตอบสนองคันเร่งได้แม่นยำยิ่งขึ้น โดยการลดจำนวนตุ้มคลัตช์จาก 12 ชิ้น เหลือเพียง 10 ชิ้น พร้อมกับการปรับแต่งสปริงคลัตช์หลังใหม่ มีระบบควบคุม IMU 6 แกน ตรวจจับการเคลื่อนไหวของรถในทุกมิติ เป็นหัวใจของระบบช่วยขับขี่ทุกระบบ มิติรถ กว้าง 780 มิล ยาว 2,195 มิล สูง 1,415 มิล ระยะฐานล้อ 1,575 มิล ความสูงจากพื้นถึงเบาะ 800 มิล ground clearance 135 มิล น้ำหนักรวม 221 กิโลกรัม ถังน้ำมันความจุ 15 ลิตร
โอ้โหขี่โคตรดีอ่ะสบายโคตรเฮ้ยต้องบอกว่าเส้นทางบนเขาใหญ่เนี่ยกับ TMAX คันนี้ต้องบอกโหมันเป็นอะไรที่แบบโคตรสบาย คือช่วงล่างของเขาเนี่ยมันคือแบบสมชื่อโซฟาซิ่งเลยแบบ โอ้โห มันแบบ the best อ่ะมันคือ King of CVT อย่างที่ใครๆเขาบอกเลยมันขี่ง่ายขี่สบายแบบโอ้โหไม่รู้จะแบบพูดผิดพูดถูกเลยคือมันดีกว่าที่คิด มันออกแบบมาแบบเพื่อให้คุณแบบขี่เที่ยวสบายๆชิวๆครับ และที่สำคัญเขามีระบบนี่ เอาใหม่ วันนี้ครับบนเส้นทางเขาใหญ่เอาตั้งแต่เริ่มเข้าด่านไปเลยครับ แล้วก็ทางมันเปียกฝนมันตกปล่อยๆครับ กับ TMAX ผมต้องบอกว่ามันเนี่ยออกแบบมาให้แบบใช้งานได้แบบทุกสถานการณ์ ทุกสภาวะเลยก็คือโค้งเปียกๆเนี่ยก็ค่อยๆเข้าไปครับ และคือเขามีระบบ BC ก็คือ Brake Control System ที่คอยคุมบริหารการจัดการเบรกช่วยเราอีกทีนึงแยกออกจาก ABS เนี่ยเราก็สามารถใช้เบรกในโค้งได้เลย คือเขาจะเฉลี่ยแรงเบรกให้เรา ถ้าเรากำเยอะเกินไป เขาก็จะลดแรงดันออกมาให้มันเบาขึ้น หรือว่าถ้าเรากำน้อยเกินไป เขาก็จะเพิ่มแรงดันให้เราตาม IMU ก็จะจับหมดเลย ทุกมุมที่เราจะยกหน้าท้ายซ้ายขวา คือทุกมุมการเอียงของตัวรถเนี่ยเขาก็จับแล้วเขาก็จะส่งมาให้ระบบ BC ต้องบอกว่าระบบเนี้ย มีแล้วแบบดีมากๆเลย และที่สำคัญมันสามารถปิดได้ด้วย คือใครอยากจะซิ่งแบบเต็มที่อ่ะ ก็ปิดระบบนี้ได้ครับ ต่อมาครับจากทางเปียกๆที่เราเข้ามาถือว่ามั่นใจแล้ว พอคราวนี้พื้นแห้ง โอ้โหคราวนี้ลองกันแบบสุดๆเลย ลองโหนโค้งเข้ามาครับกับพื้นแห้งๆเนี่ย ต้องบอกว่าคือมันมั่นใจเลยมันรู้สึกแบบปลอดภัยมันทุกอย่างมันดีหมดเลยอะก็คือไม่รู้จะติตรงไหนกับเขาเลยครับ เพราะว่าคือบางคนอาจจะคิดว่ารถ automatic เนี่ยมันไม่มี engine เวลาเข้าแล้วมันแบบยากมันไม่มีแรงเฉื่อยไม่มี engine brake อะไรอย่างเงี้ยสำหรับ T-Max TechMax คันนี้มันต้องบอกว่ามันเข้าได้แบบเนียนๆเลยโหนเข้าโค้งไปเรื่อยคิดจะพับพับปุ๊บเข้าได้เลยครับเราต้องบอกว่า นี่แหละ T-Max TechMax 2025 ดีจริงๆครับ โอ้โหต้องบอกว่า T-Max TechMax 2025 นี่เป็นอะไรที่แบบ สบายมากนั่งโคตรสบายคือแบบ จะปรับท่ายังไงก็ทำได้คือจะซิ่งก็ขยับตัวไปข้างหน้า จะแบบชิล แล้วก็วางเท้าแบบยืดได้แบบสุดๆโอ้โหท่านั่งนี่คือแบบสบายคือเบาะเขาเปลี่ยนมาใหม่เนี่ย คือออกแบบใหม่แล้วก็ด้วยวัสดุแบบใหม่ ยิ่งทำให้มันแบบนั่งสบายลดการเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีเลยโหชอบส่วนตัวชอบ ในส่วนของอัตราเร่งต้องบอกว่าถ้าคุณอยากจะซิ่งโหมด S ตอบโจทย์คุณแน่ ช่วงจังหวะที่ชูดเนี่ยโคตรมันเลยบิดปื๊ด คืออยากจะบอกว่า อัตราเร่งของ T-Max TechMax เนี่ยมันเป็นอะไร คือ T-Max นี่แหละ T-Max มันกวาดปื๊ด โคตรชอบเร่งโคตรมัน หรือถ้าอยากจะชิลครับ ปรับไปโหมด T Touring สบายสบายชิลๆไปได้ทั่วไทยไม่เหนื่อยแน่นอนครับ สรุปไปเลยนะครับว่ากับ Yamaha T-Max TechMax คันนี้มันเป็นอะไรที่สบายคุ้มค่า ถ้าคุณเป็นคนที่แบบอยากได้รถที่คันหนึ่ง ครอบคลุมทุกอย่างท่องเที่ยวเดินทางไกลความสบายใช้งานในเมือง ผมว่ารถคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ ในราคาที่ แบบ คือมันไม่ได้แพงมากนะ ถ้าคุณเทียบกับความคุ้มค่าของเขาแล้ว ทั้งความปลอดภัย ความสบายความแรงมาครบครับ แนะนำเลย New Yamaha T-Max TechMax 2025 ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่เดินทางมาถึง Gen 9 หรอกครับ